สวัสดีครับคุณผู้ชม deck list ในครั้งนี้นะครับจะเป็น Spike Brother ซึ่งจะใช้ เดดฮีท บูลสไปค์ เป็นตัวหลักนะครับ จริงๆจะเรียกว่าแยกสายก็คงจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เพราะว่า เดดฮีท กับ ไซฟรีด เนี่ยจริงๆมันจัดเป็น deck เดียวกันได้ นะครับ เพียงแต่ผมจัดแยกเพราะว่าผมมีมุกหนึ่งที่อยากจะลองกับเอ่อไซฟรีดก็เลยจับแยกเอาไว้อีก deck หนึ่งแล้วก็อยากลองดูด้วยว่าถ้าเกิดเล่น เดดฮีท ล้วนๆจะเป็นยังไง ซึ่งเท่าที่ลองดูก็ไม่เลวนะครับ ต้นเกมก็บุกได้น่ากลัวทีเดียว ไม่ต่างกับไซฟีเท่าไหร่แต่ว่าไซฟีจะกดดันกว่านะครับก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ deck ที่ครบเครื่องทั้งเอ่อ deck ช่วงการเล่นทั้งช่วงต้นเกมและช่วงท้ายเกมนะครับ ก็แนะนำว่าใส่ทั้งไซฟีทั้ง เดดฮีทก็ได้แต่อันนี้คือผมจัดแยก <laughs> นะครับ skill ของเพราะฉะนั้นใน deck นี้เนื่องจากว่าผมใส่ maximum ตัวยืนแทบจะเป็นตัวยืนมันก็เลยจะเป็นเดดฮีทตัวเดียวใน deck นี้นะครับ เทคบอกว่าเมื่อ unit ของคุณตีถอด soul หนึ่งโยก force ทั้งหมดของคุณไปไว้ที่ circle ของ unit นั้น นะครับ ซึ่ง ก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่เนาะสมมุติคุณมี force กระจายอยู่สองใบอย่างนี้ คุณเอาเดทีตีถอด soul หนึ่งโยก force ทั้งหมดไปไว้ตรงช่องที่ unit กำลังตีอ่ะคุณก็โยกมาอย่างนี้ รวบ แล้วพอสมมุติมีอีกตัวหนึ่งตีอย่างนี้ คุณถอด soul คุณก็โยกไปวางอย่างนี้ เข้าใจไม่ยากเท่าไหร่นะครับ มีหน้าที่โยก force ไปมาเพื่อให้ force force มันในนี้บวกพลังได้ทุกเลนนั่นแหละ ประเด็นมันมีอยู่แค่นั้น แลกกับการถอด soul หนึ่งซึ่งถือว่าถูกมากนะครับ อีกเทคหนึ่งบอกว่าเมื่ออยู่หนึ่งคุณที่อยู่บน circle ที่มี force ตีวืด คุณได้จั่วหนึ่ง retire ด้วยกันคู่แข่งหนึ่งใบ นะครับ ก็กดดันเขาอีกทางหนึ่งนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดคุณเล่นคู่ระหว่างเดดฮีทกับไซฟรีดอะเดดฮีทมันจะเก่งตอนท้ายเกม เพราะว่าอย่างที่เห็นคือ สมมุติคุณมี force สองอัน ปกติเวลาคุณวาง ถ้าเกิดจะเอา ถ้าเกิดแบบอยากจะให้มันตีแรงหลายเลน คุณจะต้องวางแยกสองเลนอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นเดดฮีทคุณสามารถวางกองรวมกับไว้ช่องเดียวได้ เพราะว่าพออีกเลนคุณอีกเลนหนึ่งคุณตี คุณก็ใช้ text ของเดดฮีทถอด soul หนึ่งโยก force ทั้งหมดไปไว้ช่องนั้น เพราะงั้นเอ่อเดดฮีทมันเลยจะเป็นตัวที่เก่งช่วงท้ายเกมมากกว่า แต่ว่าจริงๆคือช่วงต้นเกมมันก็ตีแรงแหละ เพราะว่า force มันโยกไปโยกมาได้นะ แล้วก็เอ่อ unit ของ Spike Brother นี่ก็ตีแรงกันทุกตัวเลย นะครับ เกรดสามอันนี้ผมใส่เป็น maximum นะครับ เมื่อลงสนามพลังบวกหมื่นจนจบ turn ลง van ลง rear ก็ได้นะครับ อีกเทคนิคบอกว่าเมื่อ เมื่อเริ่ม main phase ของคุณวิ่งเข้า soul ค้นหา maximum จากกองหนึ่งใบ call ลง rear แล้วสับกอง นะครับ ก็เป็นตัวตีนั่นเองพอลงมาพลังบวกหมื่นพอจบ พอจบ turn ผ่าน turn เข้า turn เราใหม่ เริ่มต้น main phase เอามุดเข้า soul หาตัวมันอีกใบหนึ่งจากกองลงมาวาง มันก็จะทำให้เทคบวกพลังเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง แล้วพอรวมกับพลังของ force เข้าไปที่มันโยกไปโยกมาได้อย่างนี้จาก text ของเดทีท ขั้นต่ำตีสามสาม แค่นี้ก็แรงแล้วนะครับ ผมก็เลยใส่ใส่มาแต่ว่าอย่างที่ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ใครจะใส่ไซฟีดก็ได้ไม่ว่ากัน เพราะว่าจริงๆ deck นี้แม่งเปลี่ยนเอาใส่ไซฟีดมาทุกอย่างก็เหมือนเดิมไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ อันนี้ผมแค่อยากลองเฉยๆ นะครับโอเคเกรดสองมีอะไรอ่าผมใส่เป็นบลักกี้นะครับเทคเหมือนกับแม็กซิมัมเลยแต่ว่าเวลาลง van พลังไม่บวกเฉยๆนะครับที่เหลือเทคเหมือนกันหมดก็มีหน้าที่เป็นตัวตีไป นะครับตัวตีอีกตัวหนึ่งผมจะใช้เป็นตัวนี้เอ่อ provoke middle ถ้าอยู่บนช่อง rear guard ที่มี force อยู่พลังจะบวกเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งนะครับและด้วยความที่ deck เนี้ยมันโยก force ไปมาได้อยู่แล้วยังไงซะก็มี force มายัดใต้เท้ามันอยู่ละ พลังบวกหมื่น นะครับแล้วก็ตัวนี้ power back renal เมื่อลง van หรือลง rear จากมือจ่าย counter blast หนึ่งเอามือหนึ่งใบยัด soul ฮะเปิด top กองตามจำนวนเกรด van call การ์ดไม่เกินสามใบลงช่อง rear guard นำการ์ดที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองตามใจชอบ เป็นตัว spray board ที่สามารถสเปรย์ได้ถึง สองสาม ตัวได้ถ้าเกิดคุณโชคดีเปิดเจอ normal หมดเลยอะไรอย่างนี้ จำนวนที่เปิดขึ้นอยู่กับเกรด van ถ้า van เป็นเกรดสามคุณได้เปิดสามใบถ้า van เป็นเกรดสองคุณได้เปิดสองใบเพราะฉะนั้นไอ้นี่จะเป็นตัว spray board ก่อนที่จะบุกเวลายืนด้วยเดดฮีทเวลาคุณยืนเป็นเกรดสามนะครับ เทคทำงานเวลาลงจากมือเท่านั้นเพราะฉะนั้นใช้เทคประเภทแบบเรียกมาจากกองอะไรอย่างนี้จะไม่เกิด นะครับส่วนตัวนี้ Elevation White Out ถ้ายืนบนช่องที่มี force อยู่นี้จะบวกหมื่นนะครับเทคเหมือนกับไอตัวเกรดสองอะไรมีหน้าที่เป็นตัวตีนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้จะใช้เป็น Wonder Boy นะครับ เมื่อลงสนามนำการ์ดที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งจาก drop หนึ่งใบไปไว้ใต้กอง unit นี้จะพลังบวก ห้าพัน จนจบ turn อีก text บอกเมื่อเริ่ม main phase วิ่งเข้า soul หา Wonder Boy หนึ่งใบจากกอง call ลง rear สับกองนะครับหน้าที่เดียวกับไอ้ Maximum ไอ้บลักกี้นี่เลยนะครับลงมาเป็นตัวตีเพราะมันลงมาแล้วบวกพลังได้แต่ที่ดีไปกว่านั้นนิดนึงก็คือเก็บของจากหลุมได้ก็เก็บเกรดศูนย์เข้ากองได้นั่นเองเพราะมันบอกว่าเก็บอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกรดหนึ่ง นะครับสำหรับ Wonder Boy เพราะงั้นก็เลยติดไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่มันมุดเข้า soul มันจะทำให้ Dead Heat มี soul ไว้เล่นด้วยนั่นเองซึ่งเรนันก็ทำได้ ด้วยความที่ deck เนี้ยมันจะต้องใช้ soul บ่อยๆเพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ตัวที่มันเพิ่ม soul ได้มาเพิ่มอีกนิดนึงด้วยนะครับก็จะมีไจโรสลิงเกอร์ กับผบแกริแกนนอน ไจโรสลิงเกอร์บอกว่าเมื่อลง van หรือลง rear เอามือหนึ่งใบยัด soul ดู top กองตามจำนวนเกรด van call การ์ดหนึ่งใบลงช่อง rear guard และนำที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กอง unit unit ที่ถูก call จะได้พลังบวก ห้าพัน จนจบ turn ด้วย นะครับเสกเพื่อนบวกพลังได้ soul แต่แลกกับเสียมือนะครับก็เลือกเอาละกัน ส่วนแกริแกนนอนนะครับเอาไว้หาของเมื่อจบเมื่อการโจมตีที่ unit นี้ boost ตี hit vanguard เอาแกริแกนนอนวิ่งเข้า soul จั่วสองใบเอามือหนึ่งใบไปไว้ใต้กองนะครับนี่ก็เอาไว้จั่วหาของเหมือนกัน ก็มีหน้าที่เพื่อจั่วหาเดดฮีทนั่นแหละเวลาเดดฮีทไม่ขึ้นแต่ว่าไจโรสลิงเกอร์เนี่ยจริงๆถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนคุณก็เปลี่ยนได้นะครับมันก็จะมีตัวเล่นอีกนิดนึง อีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำ สองตัวดิไม่ใช่ตัวเดียว ก็ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้ Snapper Devil นะครับ ยืน van ตี hit จั่วหนึ่ง ไว้หาของเหมือนกัน อีกเทคนึงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ เมื่อ boost counter blast หนึ่งโยก force marker ทั้งหมดของคุณไปไว้ที่ circle ของ unit ที่ถูก boost ซึ่งดูแล้วน่าจะไปเก่งกับ deck อื่นมากกว่าใน deck เดดฮีท นะครับ แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้แบบตัวจั่วเวลาเริ่มหลังเงี้ยไอ Snapper Devil ก็โอเคอยู่ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Jackknife Janis นะครับ เมื่อจบ battle ที่ unit นี้ boost ให้ rear guard ถ้า circle ของ unit นั้นมี force อยู่ จ่าย counter blast หนึ่งเด้ง unit เด้ง rear guard ใบนั้นเข้า soul แล้วคุณได้จั่วหนึ่งใบ ก็เอาไว้จั่วหาของเช่นกันในกรณีที่ เดดฮีทไม่ขึ้น ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดคุณกลัวแบบหลุดจัดๆ คุณสามารถจะใส่แทน Gyro Slinger เลย แล้วคุณลดจำนวน Wonder Boy หรือว่า White Out ลง สักตัวสักตัว สองตัวเพื่อใส่ สองตัวนี้อย่างละสี่ จะได้มีโจทย์ต้นเกมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ละกันนะว่าผมไม่ได้ใส่ เพราะว่าช่างช่างมันเลยอะว่างั้นดีกว่า นะครับ ไม่งั้นคือถ้าเกิดจะให้ deck นี้มันเสถียรนะ คุณแค่เปลี่ยน maximum เป็นไซฟีจบแล้ว แก้ง่ายมากนะครับ เพราะว่า deck มันไม่ได้มี combo อะไรเยอะแยะด้วย คุณก็แค่ ride ลงไปให้มันมี force แล้วคุณก็เอา unit คุณตีตีแล้วก็ถอด soul โยก force ไปใส่ ที่เหลือมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะปูบอร์ดยังไงให้มันมีตัวเล่นเท่านั้นเอง ผมถึงได้ใส่ตัวตีมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ทางอ่าบลักกี้วันเดอร์บอย มิดเดิลกับไวเอานี่ก็เป็นตัวตีได้หมด จริงๆ คือทุกตัวมันตีได้หมดเลยถ้าเกิดคุณเอา force ยัดใต้เท้ามัน แต่ว่าไอ้พวกนี้มันก็จะตีแรง กว่าเดิมด้วย ก็เลยใส่มานะครับ เพราะยังไงก็ตีได้แค่สามเลนอยู่แล้ว ตีได้แค่ทีละสาม wave เอาแรงๆไว้ก่อนเลยดีกว่า นะครับ ส่วน trigger ก็เป็นสี่สี เอ้ยไม่ใช่แปดคีสี่ดอ พูดผิด ก็ตามสูตรนะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ ride ทับจั่วนะครับ deck นี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ ไม่มี combo ไม่มีอะไรเลย ลงตีลงตีอย่างเดียว ขอแค่พลังให้เยอะก็พอ แล้วก็ ลำดับการโยก force ของคุณเท่านั้นเองว่าคุณจะเอาเลนไหนตีก่อนเพื่อที่มันจะได้คุ้มสุดแค่นั้นเองก็โยก force ไปมานะครับ ง่ายมาก deck นี้ใครที่เป็นมือใหม่หรือแบบอยากได้ deck ที่เล่นแล้วไม่ต้องคิดเยอะแต่ตีแรงๆ deck นี้ผมแนะนำเลย เล่นง่ายสุดๆนะครับ เอาไปลองดู กันได้ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงต้นเกมมันตีแรงมากด้วยนะครับ คือเทียบกับ force อื่นๆเนี่ย deck นี้จะตีแรงกับชาวบ้านเขา เพราะว่าด้วยความที่มันโยก force ไปมาได้นี่แหละบวกกับ unit ของมันที่มีเทคบวกพลังเพิ่มได้ เวลาตีมันเลยตีแรงมากอยู่แล้ว โดยธรรมชาตินะครับ ใครชอบ deck เล่นง่ายๆ พลังเยอะๆ ไม่ต้องคิดเยอะ deck นี้แนะนำครับ โอเคสำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะรื้อ deck นี้เอาไปจัดใส่ฟีดละนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ